ที่จังหวัดเชียงรายเองมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบริเวณท่าเรือเขตปกครองพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยปรากฏว่าเขาบรรทุกเนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมาเห็นบอกมีชาวจีนด้วย
ค่ะ
ห้าสิบคนนะครับคุณผู้ชมแล้วเกิดเหตุระทึกคือเรือล่มกลางแม่น้ำโขงครับช่วยเหลือได้แค่สิบคนอยากให้ดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเสียงคนตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้คนเนี่ยไปช่วยเนี่ยโอ้โหตกใจกันมากฮะ
เรือล่มเรือล่ม เรือล่มกลางคลอง เอาเรือออกอีกเอาเรือออกอีกแล้ว เอาออกอีกเรือนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุระทึกที่ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับเราวงกลมให้ดูเลยที่เห็นลอยคออยู่นี่คือคน
โอ้โฮ
คนที่ลอยคออยู่กลางแม่น้ำโขงและคือแม่น้ำโขงอย่างที่บอกกว้างใหญ่และที่สำคัญคือกระแสน้ำมันค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวโดยเฉพาะช่วงนี้มีน้ำป่าเยอะนะครับคุณผู้ชมฮะสีน้ำนี่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเชี่ยวขนาดไหนชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยฮะชาวเมียนมาหลายสิบชีวิตครับกำลังลอยคออยู่ที่แม่น้ำที่มันเชี่ยวมากๆเห็นจุดสีดำๆบนผิวน้ำนั่นคือศีรษะของชาวเมียนมาที่ลอยคออยู่นะครับรอความช่วยเหลือในคลิปจะได้ยินทั้งเสียงภาษาไทยมีภาษาลาวมีภาษาเมียนมาตะโกนให้คนออกเรือไปช่วยคลิปนี้ผู้ใช้ Facebook ชื่อว่านอยคำนวณอินทวงศ์เนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับคลิปจากฝั่งเมืองต้นพึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะไกลหน่อยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุมีรายงานข่าวจากชายแดนไทยสปปลาวด้านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเรือบรรทุกคนเนี่ยเกิดล่มในแม่น้ำโขงนี่ฮะถ้าดูจากกราฟิกจะเห็นว่ามันอยู่กลางพอดีพอดีเลย
ค่ะ ใช่
โอ้โห เนี่ยจะช่วยยังไงอะณตอนนี้นะครับจุดเกิดเหตุถ้าดูจากแผนที่จะเห็นเลยว่ามันอยู่ใกล้กับท่าเรือของเขตปกครองพิเศษสามเหลี่ยมทองคำครับเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปปลาวตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนและก็จังหวัดท่าขี้เหล็กของประเทศเมียนมา
ค่ะ มันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมทองคำสามประเทศเลยเนาะ
ถูกต้องนี่ฮะไทยสปปลาวแล้วก็เมียนมาจุดนี้เลยเขาก็จะข้ามฝั่งไปเที่ยวฝั่งโน้นกันเยอะด้วย
เออ ค่ะ
ข้ามไปข้ามมามีการเรื่องของการทำงานไปเที่ยวอะไรเงี้ยฮะไปช้อปปิ้งต่างๆก็มีรายงานบอกว่าเป็นเรือของชาวสปปลาวครับ ไม่ใช่เรือรับส่งผู้โดยสารข้ามแดนไทยสปปลาวเมียนมาตามปกติแต่เป็นเรือรับเหมา โดยชาวเมียนมาแล้วก็พาชาวเมียนมาเนี่ยจำนวนประมาณสักโหห้าสิบคนได้เดินทางจากฝั่งสปปลาวครับเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตสปปลาวจะไปที่จังหวัดท่าขี้เหล็กปรากฏเนี่ยเรือแล่นไปถึงช่วงโค้งของแม่น้ำโขงเครื่องยนต์มันดับกระทันหัน คนขับเนี่ยไม่สามารถควบคุมเอาไว้ได้ฮะเรือมันทีนี้มันก็เป๋สิฮะถูกน้ำพัดเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางที่ต้องการได้แม่น้ำโขงไหลเชี่ยวมีปริมาณมากพัดให้เรือล่มลูกเรือแล้วก็คนขับเนี่ยรวมแล้วห้าสิบคนเนี่ยตกลงไปในน้ำนะครับหลายคนจมหายไปกับกระแสน้ำคนที่อยู่ใกล้ก็พากันตื่นตกใจมีคนที่สามารถที่จะสตาร์ทเครื่องเรือเนี่ยเข้าไปได้ก็เข้าไปช่วยเหลือช่วยคนที่จมน้ำได้ประมาณสิบคนนำขึ้นฝั่งเมืองต้นพึ่งส่วนที่เหลือยังไม่ทราบชะตากรรมนะครับ หลังจากเกิดเหตุก็มีข่าวที่มันโอ้โหสะพัดนะฮะตามแนวชายแดนยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าเรือเหมาดังกล่าวแล่นมาจากท่าเรือใดในสปป.ลาวและผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็เดี๋ยวเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการผลักดันแรงงานผิดกฎหมายที่สปป.ลาวให้กลับประเทศกลุ่มนี้อาจจะเป็นชาวเมียนมาหรือเปล่าถูกผลักดันแล้วก็มีการจ้างเรือมาอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายมันเกิดเหตุนะครับทีมข่าวใหญ่ช่องแปดของเราครับก็ตรวจสอบเรื่องนี้นี่ฮะในโลกออนไลน์ทั้งฝั่งสปป.ลาวเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้แชร์ภาพกันเยอะมากๆในคลิปมีนาทีชีวิตการช่วยเหลือของผู้ประสบเหตุด้วยดูคลิปพร้อมกันนะครับ
အေးအများကြီးပဲဟိုဘက်မှာကျော်အေးအေးငါကြတဲ့နေတာအဲဟိုဘက်မလီ။
นี่เชี่ยวจริงๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยขอให้อีกเกือบสี่สิบชีวิตนะฮะที่เหลือเนี่ยรอดนะครับคุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบพบว่าเป็นเรือขนาดกลางได้เหมาลำนำแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยประมาณสักห้าสิบคนเดินทางจากฝั่งสปป.ลาวเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตสปป.ลาวมุ่งหน้าจะไปทางฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปไปยังสามเหลี่ยมทองคำนะครับพบกับคนขับที่ท่าด่านชื่อว่าคุณสามนี่แหละนี่ฮะแล้วก็มีการได้ช่วยเหลือชีวิตแรงงานชาวเมียนมาหญิงสองคนได้เขาบอกแบบนี้ขนาดช่วงเย็นวันดังกล่าวตนเองได้รับคนจีนสองคนนะครับไปส่งที่ท่าเรือมังกรเขตปกครองพิเศษที่คาสิโนโรมันเนี่ยฮะขณะที่ล่องเรือลัดไปตามลำน้ำโขงสังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันมีของเนี่ยลอยน้ำมาเยอะมากตนเองก็ไม่ได้คิดนะครับว่าอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นข้าวของที่ลอยตกน้ำมาหรือเปล่าแต่ก็ได้พบว่าคนบนท่าเรือฝั่งลาวเนี่ยฮะฝั่งสปป.ลาวโบกไม้โบกมือ
ค่ะ
ขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยหน่อยที่เห็นดำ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 เนี่ยฮะที่เราวงสีแดงๆที่เห็นเนี่ยนี่คือคนนะลอยน้ำมานะครับตนเองก็เลยขับเรือทวนกระแสน้ำเข้าไปจอดเทียบใกล้ๆแล้วก็เอาเชือกเนี่ยโยนลงไปให้หญิงสาวเมียนมาสองคนเนี่ยสามารถนำตัวขึ้นมาได้นะครับเบื้องต้นอ่าอันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับคุณผู้ชมคนขับเรือที่ไปช่วยเหลือชาวเมียนมาสองคนเขาบอกแบบนี้มีเรือลำหนึ่งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติด แล้วก็ลอยกลับมาชนอีกลำที่มีผู้โดยสารอยู่ด้วยทั้งเรือทั้งสองลำก็มีผู้โดยสารเนี่ยมาเต็มเลยนะครับนี่ฮะทั้งสองลำเกิดการล่มล่มอยู่กลางแม่น้ำโขงส่วนหนึ่งเนี่ยช่วยขึ้นมาได้อีกส่วนหนึ่งลอยจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวอีกสองวันน่าจะไปติดกับน้ำอีกจุดหนึ่งหรือเปล่านะฮะเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถสรุปได้จริงๆนะฮะเพราะเรือมันมีอยู่สองลำแต่คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสักห้าสิบคนได้นี่แหละฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ เหมือนบรรทุกเกินหรือเปล่า
อ
น้ำหนักืเกินแล้ว
ม แล้วคือจังหวะที่เรือมันดับดับแล้วมาชนอีกลำหนึ่งพอชนปุ๊บเนี่ยน้ำมันไหลเชี่ยวอ่ะเรือมันก็อาจจะพลิกได้
รับน้ำหนักไม่ไหว อืม
ควบคุมไม่ได้นะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวรอหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม